ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ Honda Accord G8 นะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้สีฟ้านะครับ
อันนี้ผมถ่ายไว้หลายหลาย motion เออ
กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ADC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ถ่ายไว้เจ็ดภาพ
จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ
เหมือนอารมณ์เหมือน
เหยียบเบรกค้างไว้
เปิดรถใหม่อะพี่
กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ
เราก็ต้องเหยียบเบรกก่อนใช่ไหมฮะ
ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง
อ่า
เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ
ตอนนี้ก็ สอนใช้รีโมทใช่ไหมครับว่าใช้ยังไง
ครับ กรณีที่เราเดินห่างจากตัวรถในระยะที่รีโมททำงานนะ3-5 เมตรนะครับ รถก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ พร้อมเสียงสัญญาณและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ กระจกมองข้างเป็นออปชั่นเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เดินเข้ามาใกล้รถ เราก็จะปลดล็อกให้นะครับ พร้อมกระจกกางออกนะครับ สั่งล็อกให้ล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตกระจกจะกางออกนะครับ จะมีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้ ครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ฟังก์ชันสั่งเปิดฝาท้ายนะครับ กดที่รูปรถ 2 ครั้งนะครับ สั่งเปิดท้ายนะครับ สั่งเปิดท้าย กดที่รูปรถ 2 ครั้งนะครับ สั่งเปิดท้าย 2ทดสอบฟังก์ชันกรณีถ้าไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง อันนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ตัวนี้เราจะถือรีโมทออกห่างจากตัวรถนะครับ ไม่ได้ปิดประตูนะครับ จะมีเสียงเตือนมา 3 ครั้งนะครับว่า รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ เตือนว่ารีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ ตรงนี้เราจะวางรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดินกลับมาที่รถนะครับ สังเกตว่าปุ่มสตาร์ทจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับตอนนี้ไม่มีรีโมทนะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานรถจะไม่สตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานนะครับ สตาร์ทก็ไม่ทำงานนะครับ ต้องนำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ ตอนนี้เรานำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ สังเกตว่าปุ่มสตาร์ทจะทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดนะครับ ร้านช่างกล้านะครับ